ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดคลิปหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนาในชีวิตประจำวัน อี พี ศูนย์เก้า หัวข้อคาถาพระอรหันต์ตอนที่สองนะครับ พูดให้จบ เพราะตอนแรก อี พี ศูนย์แปด นั้นยังพูดไม่จบนะครับ ก็อยากจะพูดให้มันจบซะเลยโดยสมบูรณ์นะครับ จะได้ไม่มีข้อสงสัยอะไรอีกนะครับ คาถาพระอรหันต์ อี พี ศูนย์เก้า นี้นะครับ ก็คือคาถาตัดภพชาติดีๆนี่เอง เป็นทางลัดสายตรงนะครับ ไม่แวะที่ไหนเลย ไม่แวะข้างทางนะ เข้าไปสู่ความเป็นพระโสดาบันอริยบุคคล ชั้นต้นโดยเร็วนะครับ หลังจากนั้นแล้วท่านก็จะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ ก็จะไป สู่แดนนิพพานนะครับ แดนนิพพานคือ แดนที่เกิดจากการปรุงแต่งของธรรมะอื่นทำให้เกิดขึ้นนะครับ เป็นหนึ่งในสังขารธรรม สังขารธรรมมีสามสิ่ง มีอันที่หนึ่งจิตและเจตสิก ซึ่งเป็นธาตุรู้ แล้วก็คุณสมบัติของธาตุรู้ เรื่องของจิตนะครับ เรียกว่าเจตสิกเกิดดับพร้อมกับจิต อันที่สองนะครับ เป็น รูปยี่สิบแปดนะครับ จิตมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงนะครับ ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง แปดสิบเก้า ดวงเป็นโลกิยจิต สามสิบสอง ดวงเป็นโลกุตตรจิตนะครับ ส่วนรูปยี่สิบแปดนั้น สี่รูปแรกเป็นมหาภูตรูปสี่ดินน้ำลมไฟนะครับ หกรูปที่สองเป็นอุปทายรูปนะ อันเกิดจากหรือกระทบต่อตาหูจมูกนะครับ ลิ้น ผิวกายแล้วก็ใจนะครับ ตาหูจมูกลิ้น กายแล้วก็ใจ หกช่องทางหกอายตนะนะครับ ทีละหนึ่งที่หนึ่งนะ และเกิดจาก เหตุปัจจัยปรุงแต่งภายนอกที่เป็นรูปอีกที่เหลืออีก รวมกันแล้วเป็นยี่สิบแปดชนิดด้วยกันนะครับ อันนี้ก็มีพระโพธิญาณและความรู้ของพระเจ้าเท่านั้นที่จะจำแนกได้อย่างถูกต้องนะครับ ทีนี้ ลุงก็จะพูดตาม keyword ของลุงนะ อธิบายความเพิ่มเติมในบางเรื่องบางหัวข้อของพระคาถา บทนี้นะครับ คือคาถาพระอรหันต์เนี่ยที่ลุงตกหล่นไปใน อี พี ศูนย์แปด นะครับ ก็คือ อธิบายคำว่าอนันตังโพธิมุตตมัง แปลว่าพระโพธิญาณสูงส่งสุดจะประมาณนะครับ พระโพธิญาณในที่นี้หมายถึงโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันเป็นธรรมที่เป็นเครื่องทำให้ตรัสรู้ได้หรือพ้นทุกข์ได้ มีอะไรบ้างเนี่ยท่านต้องไปหาศึกษาเพิ่มเติมค้นขวายเพิ่มเติมเองนะครับ ไปอ่านได้ใน พระอภิธรรมเบื้องต้นที่มีอยู่เผยแพร่อยู่ใน Google หรือใน YouTube ได้ทั่วๆไปนะครับ อันที่สองเป็น keyword ที่สองนะ ระดับความศักดิ์สิทธิ์ของพระของคาถาต่างๆนั้นแบ่งออกเป็นสองระดับ ระดับ เบื้องต่ำนะครับได้แก่ไสยเวทนะไสยเวทนี้ก็คือมนต์คาถาที่คนนอกศาสนาหรือเดรัจฉีใช้ท่องบนสาธยายกันเป็นประจำ คำว่าเดรัจฉีในที่นี้หมายความว่า ผู้ที่อยู่นอกศาสนาพุทธนะครับไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเราเรียกว่าเดรัจฉีซึ่งเป็นฝ่ายมิจฉาทิฏฐินะครับฝ่ายที่ไม่ทำให้เกิดการพ้นเป็นการเวียนว่ายตายเกิดไปได้ สายเวทนั้นในสายของเดรัจฉีหรือนอกศาสนาพุทธนั้นแบ่งออกเป็นสองระดับ ระดับต่ำนะครับคือสายดำ อันได้แก่มนต์ดำ มนต์ดำนี่เป็นฝ่ายฝ่ายมารนะครับฝ่ายศาสตร์มืดนะครับ แล้วก็สายขาวสายขาวนี่เป็น มนต์ทั้งฝ่ายครุเทพหรือมหาเทพซึ่งมักจะอยู่ในสมัยพุทธกาลก็จัดอยู่ในประเภท มนต์ของพวก ศาสนาพราหมณ์พวกฮินดูต่างๆนะครับตรงนี้เป็นต้นนะ ทั้งสายดำสายขาวนี่เป็นโลกิยศาสตร์ โลกิยศาสตร์นี่คือศาสตร์ที่เวียนว่ายตายเกิดไม่ไม่พ้นทุกข์ไปได้นะครับทำให้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็เกิดใหม่แล้วก็เป็นทุกข์มากกว่าสุขนะครับลงอบายภูมิซะก็เยอะแล้วต่างทำนองนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ระดับต่อมานี่เป็นระดับที่สูง เรียกว่าอริยศาสตร์นะจัดอยู่ในอริยศาสตร์หรือพุทธมนต์พุทธมนต์นะครับ อริยศาสตร์หรือโลกุตตรศาสตร์นั่นแหละสูงกว่าโลกิยศาสตร์ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ลุงเสนออยู่อย่างนี้เป็นเช่นตัวอย่างเช่นคาถาพระอรหันต์ อโมรปริตคาถานะครับอุณหิสวิชยคาถาอย่างนี้เป็นต้นนะท่านใดสงสัยคำพูดของลุงนี่ก็ไปอ่านหาเสิร์ชดูใน Google นะครับ ทำให้เกิดการพ้นทุกข์ไปได้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดนะครับอันนี้จะสูงกว่านะครับได้สูงกว่านะครับ ทีนี้ทางไปคนเราทุกคนต้องตายลุงเองก็ต้องตายไม่ช้าก็เร็วนะครับ ก็ทางตะทางไปไปจุติใหม่ไปเกิดใหม่นะครับก็อาจจะได้เกิดเป็นมนุษย์ตามเดิมอีกนะ แล้วก็อาจจะได้เกิดเป็นเทวดา นะครับเกิดเป็นมนุษย์และเทวดาจะต้องมีศีลมีศีลห้า บริบูรณ์ขึ้นไปนะครับแต่นี่ถ้าหากว่ามนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยมีศีลไม่ครบเนี่ยนะครับหรือด่างพร้อยเนี่ยก็เป็นมนุษย์ที่มีปัญหาเป็นคนเก่งวเลกเกเรไม่เอาทาน ทำนองนี้เป็นต้นนะหรือมากๆในกามคุณอันนี้เกิดมาแล้วก็สวยสุขตอนที่ได้เกิดมาเพราะอำนาจแห่งศีลหรือบุญเก่านะครับครั้นหมดบุญเก่าแล้วก็จะไปลงอบายภูมิตามเดิมแล้วอาจจะไม่ได้เกิดเป็นเป็นมนุษย์อีกนะส่วนเรื่องเทวดาก็ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้เกิดอยู่แล้วนะครับ อ่าคือถ้าศีลไม่ครบศีลห้านะแล้วก็ไม่ หรือมีศีลห้าแต่ว่า ขาดบ้างหรือด่างพร้อยบ้างเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นเทวดานะครับเทวดานอกจากมีศีลแล้วก็ต้องมีหิริโอตัปปะ มีความไม่โกรธรัศมีจะได้เรืองรองทำนองนี้เป็นต้นนะ อันนี้ทางเลือกที่สองนะ ในเทวดานี่มีจำพวกมีจำแนกเป็นเทวดาชั้นชั้นชั้นล่างและชั้นบนนะชั้นล่างคือภูมิเจ้าที่ลุกขเทวดาชั้นบนก็เป็นพรหมและอรูปพรหมอย่างนี้เป็นต้นนะ มีเทวดา ชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงแล้วก็เป็นพรหมอรูปพรหม เทวดานี้เกิดจุติขึ้นได้ด้วยอำนาจของศีลและบุญบารมีคือทานบารมีศีลบารมีนะครับส่วนพรหมเนี่ยนะ พรหมนี้ก็จุติขึ้นได้ด้วยกำลังของฌานฌานคือการเพ่ง ได้ สิ้นชีวิตไปในขณะที่ทรงจิตทรงทรงฌานเช่นอยู่ในฌาน ที่หนึ่งที่สองขึ้นไปนะครับก็จะได้เกิดเป็นพรหมถ้าสูงกว่านี้นะครับ ฌานสี่หรือเป็นอรูปฌานเนี่ยก็ได้เกิดเป็นอรูปพรหม ยาวนานแต่ก็ต้องหมดบุญแล้วก็ต้องกลับมาเกิดหรือแสวงสวยทุกขเวทนาตามเดิมนะครับไม่สิ้นสุดนะ คือการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ทีนี้ ศีลห้าเป็นข้อจำเป็นสำหรับเป็นมนุษย์และเทวดาที่จะตีตั๋วไปจุติในสุคติภูมินะครับ ศีลบวกกับฌานเป็นตั๋วที่จะไปให้บังเกิดในชั้นพรหมโลกนะครับส่วนตั๋วที่จะทำให้เกิดเป็นเดรัจฉานก็คือโมหะจริตหรือมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดปฏิเสธ คำสอนของพระพุทธเจ้านะครับไม่ยอมรับความจริงไม่ศึกษาความจริงเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อ เชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ นะครับดื้อบอกก็ไม่ฟังทำนองนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็ต้องไปเกิดในเป็นเดรัจฉานคือมีความหลงผิดเป็นหมูหมาปลาไก่ไปไม่มีภูมิปัญญาที่จะเกิดเป็นมนุษย์ครับต่อไปสัตว์นรกเนี่ยก็ ตัวที่ทำตัวหรือพาสปอร์ตที่ทำให้ได้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกคือโทสะจริตนะโกรธบ่อยโกรธง่ายอาฆาตพยาบาทอ่ะ ก็นั่นแหละเป็นสัตว์นรกจะมีความร้อนความรุ่มร้อนในวิญญาณในดวงจิตและในกายสังขารของเขา บางสัตว์นรกบางจำพวกก็จะมีควันโผล่พุ่งออกมาเนี่ยนะบางคนก็มีไฟเผาอยู่ในร่างของเขาเนี่ยนะ ทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ก็ยังไม่วายที่จะเต็มไปด้วยโทสะจริตแม้ว่าเกิดเป็นสัตว์นรกอยู่ในนรกภูมิแล้วก็ตามนะครับเปรตอสุรกายเนี่ย พาสปอร์ตหรือตั๋วของเขาจะได้ไปเกิดในเป็นอเปรตอสุรกายนี่คือ โลภะจริตอยากได้ของผู้อื่นลักเล็กขโมยน้อยขี้โกงคดโกงเขาเอาเปรียบเขาเนี่ยจะได้เป็นเปรตอสุรกายไปเฝ้าสมบัตินี่สมบัติก็ไม่ใช่ของตนเอง นะครับในนี้ไม่มีใครเป็นของใครเรามีแต่สมมติบัญญัตินะครับสมบัติที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นของตนเองมันไม่ใช่ เพราะตัวเองบังคับบัญชาสมบัติไม่ได้อะต้องไปนั่งเฝ้าสมบัติ <laughs> ทำนองนี้นะครับไปไปมามามนุษย์คนอื่นก็มาขุดเอากรุสมบัติของตนเองเอาไปใช้เอาไปขายต่อได้อ่ามันก็ไม่ใช่ของเราใช่ไหมครับโอเค ตอนนี้ เหตุที่คนทั่วไปนะในระยะหลังๆเนี่ย ไม่ได้สนใจในพระพุทธศาสนานะมันลุงก็ประมวลมาดังนี้นะครับอันที่หนึ่ง ไม่รู้ในพระอภิธรรม ไม่ขนขวายไม่ใส่ใจในพระอภิธรรมกลายเป็นว่าความรู้ในด้านพระอภิธรรมหรือทฤษฎีในทางพุทธศาสนานั้น ตกไปอยู่กับโรงเรียนสอนปริยัติธรรม ในวัดซะมากกว่าแต่ไม่เข้ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริงหรือไม่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เช่นนะไม่รู้ในสังขารธรรมว่าเป็นอะไรสังขารธรรมนี้หมายถึง ธรรมะที่ประกอบหรือเกิดขึ้นจากธรรมะอื่นๆทำให้เกิดขึ้นได้แก่จิต และเจตสิกจิตมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชนิดหรือจำพวกเจตสิกคุณสมบัติของจิตประกอบเกิดดับพร้อมจิตนะครับมีทั้งหมดห้าสิบสองจำพวกหรือห้าสิบสองดวง ไม่รู้ในรูปยี่สิบแปดชนิดนะครับประกอบด้วยภูตรูปสี่ดินน้ำลมไฟแล้วก็อุปทายรูปหกนะครับและอื่นๆรวมเป็นยี่สิบแปดชนิดไม่รู้ในนิพพานว่านิพพานคืออะไรนิพพานกลายเป็นคำถามปริศนาซึ่งตอบไม่ได้หลายคนก็ตอบไม่ได้ว่านิพพานคืออะไรจะตอบแบบกำปั้นทุบดินคือฉันไม่รู้เพราะฉันไม่เคยไปแต่ความจริงก็มีระบุไว้ในพระอภิธรรมแล้วว่านิพพาน ก็คือธรรมะที่เกิดขึ้นเนื่องจากธรรมะอื่นเป็นองค์ประกอบให้เกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่สูญเปล่านะ นิพพานเป็นสังขารธรรมชนิดที่สาม นอกจากจิตเจตสิกแล้วก็ รูปยี่สิบแปด นะครับ ทีนี้ข้อที่สองนะครับเหตุที่คนไม่ได้สนใจในพระศาสนาคือรู้แต่ปฏิบัติตามไม่ได้ นะครับเป็นเหตุให้เกิดนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าคือเครื่องกลางกั้นความสำเร็จอันประกอบด้วยกามราคะ ตัณหาราคะอันที่สองโทสะจริตอิจฉาพยาบาทอาฆาต อันที่สามคือขี้เกียจง่วงเหงาหานอนอันที่สี่คือฟุ้งซ่านอันที่ห้าคือความลังเลสงสัย นะใน ในอะไรในการปฏิบัติในในพระธรรมวินัยในในในพระอภิธรรมนะ ในพระไตรปิฎกจิปาฐะสารพัดอย่างเพราะว่าทำตามไม่ได้พิสูจน์ไม่ได้นะครับ อันนี้แก้ไขด้วยการเจริญอิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสะมีอะไรบ้างท่านต้องไปหาอ่านเพิ่มเติมนะลงชี้ทางให้หมดแล้ว โอเค ข้อที่สาม คนเหตุที่คนไม่สนใจพระศาสนาคือเดินตาม เส้นทางอ้อมไม่ใช่ทางสายตรงคือเดินไปแวะชมนกชมไม้ชมดอกไม้ไป มุ่งทางสวรรค์สมบัติและมนุษย์สมบัติมากเกินไปนะครับอธิษฐานจิตขอให้มีบุญบารมีให้ไปเกิดในสวรรค์เป็นเทวดาชั้นสูงรู้ไหมว่าเทวดาชั้นสูงนั้นอายุเท่าไหร่ อายุเป็นหมื่นปีนะครับกว่าจะได้มาบำเพ็ญ สมณสมณธรรมอีกใช้เวลายาวนานมากอาศัย พระอริยะซึ่งท่านไปโปรดบนสวรรค์ก็ไม่ใช่ว่าจะมีได้ทุกๆชั้นนะครับ ต้องเสาะแสวงหาเอานะครับ ทีนี้พอเดินตามเส้นทางสายอ้อมเนี่ย ชมนกชมไม้เนี่ยในระหว่างที่ชมนกชมไม้อยู่บนสวรรค์เนี่ย อาจจะไปเจอเรื่องราวที่ทำให้เกิด วิบากกรรม กับเทวดาองค์อื่นก็ได้นะ อืมก็เลยไปไม่ถึงไหนสักทีนะนะครับ ไปสร้างวิบากกรรมกรรมผูกพันซึ่งกันและกันเนี่ยทำให้จุติหรือเวียนว่ายตายเกิดต่อไปอีกนะครับก็ไม่ใช่เส้นทางที่เราจะพึงปรารถนานะครับให้มุ่งตรงไปสู่พระนิพพานโดยตรงจะดีกว่าอันนี้เนื่องจากว่าจิตเราไม่ตั้งมั่นใน ในนิพพานคิดว่านิพพานนี้ไม่สนุกสู้สวรรค์ไม่ได้อย่างที่ลุงเคยคิดนั่นแหละนะทำให้เราเสียเวลาอันนี้แก้ไขโดยการใช้อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้า อิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะวิริยะจิตตะมันนึกถึงพิจารณาอยู่เนืองๆถึงนิพพานนะครับอินทรีย์ห้าพละห้าคือมีศรัทธาตั้งมั่นในนิพพานมีสติตั้งมั่นในนิพพานมีวิริยะความเพียรมั่นในนิพพานมีสมาธิตั้งมั่นในนิพพานแล้วก็มีปัญญาเกิดขึ้นในนิพพาน เนี่ยเป็น อินทรีย์ห้าพละห้าทำให้มั่นคงนะครับนี่เป็นต้นนะอืม อ่าต่อไป นะครับ ถ้าทำได้นะถ้าทำได้ดังที่ลุงเรียนมาให้ทราบแล้วเนี่ยนะ อ่า เจริญคาถาเมื่อเจริญคาถาหรือสวดคาถาบทเนี้ยพระ คาถาพระอรหันต์ไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยท่าน ท่านจะมีความมั่นใจว่าเวลาท่านตายแล้วท่านจะไปเกิดในสถานที่ที่เป็นสุคติภูมิในภพใดในชั้นใดนะครับในที่ใดตำแหน่งใดนะครับ เอ่อท่านจะได้จิตไม่ตกและมีความปิติสมนัตในความตายที่จะมาถึงนะครับ เอาต่อไปข้อที่สี่ อ่าพวกที่ไม่มีศาสนาคือเดิมอยู่ในศาสนาพุทธหรอกแต่ว่าปฏิบัติไม่ถึงก็เลยเอื่อมละอาต่อศาสนาพุทธเอาจิตส่งออกนอกมามัวแต่ไปสนใจเรื่องที่เป็น ปีกย่อยปีกกระพี้ของพระศาสนาเช่นพระทะเลาะกันมั่งนะพระสอนผิดวิธีการมั่งแล้วไปเพ่งโทษพระอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ ก็จะไม่เชื่อนะ ไม่ไม่เชื่อในเรื่องคำสอนไม่เชื่อในเรื่องของ ภพภูมิภพชาติไม่ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญบาปบุญคุณโทษก็ให้เอามือเนี่ยไปลองวางอยู่เหนือเตาแก๊สหุงต้มดูว่า เอ่อนรกร้อนแค่ไหนเนี่ยนรกมีจริงนรกร้อนจริงเย็นจริงเย็นจริงก็เอามือแหย่เข้าไปใน freezer แล้วจับน้ำแข็งดูนานๆเข้าอ่ะนั่นละทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นนั่นคือนรก ดีๆนี่เองนะครับ จะทนได้หรือไม่ล่ะอย่างนั้นแหละครับ ทุกขเวทนาเหล่านี้มาจากอวิชชาและอัตตาอุปทานที่เกิดขึ้นที่ตนเองตัวท่านเองสั่งสมไว้ในฝ่ายอกุศลนั่นเอง แล้วก็ไม่อาจจะหลุดพ้นออกมาได้ด้วยแรงของอกุศล กรรมที่สะสมไว้ที่เรียกว่าวิบาก วิบากกรรมจนกว่าจะชดใช้ กรรมเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงมากๆได้แต่ก่อนนะซึ่งก็นานมากๆตามแรงอวิชชาและความไม่รู้ที่ท่านสะสมอยู่นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ